ร้อนขามร้อนเหรอลูก ร้อนอากาศมันร้อน
อากาศมันร้อน
อากาศมันร้อน
อากาศมันร้อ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 น
เกาะฮาตาลิ ใช่ไหมคะพี่ขามของแม่ โอ้ยจะมอจะแม่กัน
ใช่ปะใช่ปะ
จะมอจะแม่กันแล้ว <laughs> โอเค มันนี้อ้วนร้อนเนาะอ้วนร้อน
มุด ถามอยากมุดมานานแล้ว ถามเป็นคนที่ชอบมุด มุด
เอาไหมหอม
ไอ้ตัวน่ารักว่าทำตกไป
นั่งรอ ขอมือก่อน ขอมือ ขอมือข้างนึงอีกข้างนึงก่อน อ่ะนี่ขนม ขอบคุณครับ อร่อยไหม
ครับ
ขอมือก่อน
แต่มันก็อร่อย
อ่ะอีกเม็ดนึงก็ได้อีกเม็ดนึงนะ ขอมือก่อน <laughs> อีกข้างนึง โอ้โห เก่งมากเลยเก่งมากเลยมีเพื่อนมาดูสมาธิแตกอีกแล้วเพื่อนมา <laughs> เดี๋ยวไปใกล้เขาลูก มาเร็ว มาเร็ว
ไป
โอ้ หางเป็นพวงเลยครับทุกคนตูดใหญ่ๆรีวิวตูดใหญ่ๆหน่อย หางเป็นพวงเลยนะ หางตกกลัวเขาอะดิ ขนเยอะมาก หวีแล้วหวีอีก แล้วก็ฟูเหมือนเดิม นะเห็นไหมสมาธิแตกซ่านอีกแล้วเจอเพื่อน เจอเพื่อนแล้วนะเพื่อนไปยังนะ เพื่อนไปแล้วนะ เพื่อนไปเพื่อนไปแล้ว เพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้วมาค่ะมาหาแม่ใหม่ มาค่ะมาหากันก่อนเร็ว พี่ขาม สนใจแม่หน่อย มีชีวิต alternative มากเลยลูก เอ้ย ถาม เอ๊สนใจแม่หน่อยสิ มาเร็วเร็วนี่นี่นี่แม่ไม่หนมนะ แม่มีหนมแม่มีหนม กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนนะคะ อ่ะเรามาฝึกกันใหม่กันแล้วอ่ะ แม่ปิดกุสมบัติไปแล้วนั่งลงขอมือก่อน ขอมือ ขอมือ ขออีกข้างหนึ่งครับ เดี๋ยวใจเย็น แม่ก็ยังใช้ไม่เป็นหรอกสติ๊กเกอร์ลูกซื้อมาตั้งนานแล้ว ขอมือ โอ้ยอีกข้างหนึ่งก่อนอีกข้างหนึ่งโอ้ย ดีมาก <laughs> เก่งมาก เก่งมากพ่อหูลูกของแม่เก่งมากพ่อหูลูกของแม่ ขอมือก่อน ขอมือ ขอมือนี่ ขอมือก่อนขอมือกันก่อน ขอมือโอ้ อีกข้างหนึ่งขามืออีกข้างหนึ่งโอ้เก่งมาก ทุกคนตามไปดูคลิปเก่าด้วยนะคะพี่น้องขอมือเป็นตั้งแต่เด็กอะชอบมากเลยคลิปนั้นชอบชอบ ใช่ไหม ทำไมหนูเก่งตั้งแต่เด็กเลยอะลูกฮะ อร่อยไหมขนมเนี่ย เราเบื่อแล้ว เบื่อแล้วหรือเปล่า โอ้วันนี้ร้อนนะคะทุกคนวันนี้อากาศร้อนมากเลย ช่วงนี้ไม่กล้าพาพี่ขามออกกำลังกายเลย พาแต่ลงน้ำอย่างเดียวเลยช่วงนี้ใช่ไหม ลงน้ำอย่างเดียวก็กลัวเชื้อราอีก เมฆมาเล่นด้วย <laughs> วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ วันหยุดภาคเหนือคุณแม่ก็เลยหยุด <laughs> เมื่อเช้ากลับมาก็เจอสภาพละยายรดน้ำต้นไม้นี่ก็ขุดดินโอ้โหเก่งเวอร์วัง
ขามนี่เป็นคนที่ชอบขุดดินมาก
คนที่ชอบขุดดิน
เอาของ แล้วแถมขามชอบไปแล้วแถมขามชอบขุดดินแล้วแถมจะเอาของไปฝังอีกด้วย
ชอบเอาของฝังโดยเฉพาะเลยนะชอบเอาอาหารไปฝังใช่ไหม
ใช่เวลาของไหนที่ไม่ชอบแล้วเบื่อแล้วก็จะเอาไปฝัง
ใช่ไหมทำไมน้อง
ถ้าได้ออกไปข้างนอกแล้วมีอาหารเข้าปากแล้วไม่ชอบ ก็เอาไป ไว้ฝังเหมือนเดิม
เหรอ
ฝังไว้เรื่อยๆเลย
พี่เมฆอะพี่เมฆฝังไหม
ไม่ฝังไม่ใช่หมา
<laughs> ไม่ใช่หมา
ไม่ใช่มะขาม
ไม่ใช่มะขามนะทำไมพี่เมฆรู้นิสัยมะขามอย่างนั้นนะลูก ฮะ
รู้เพราะว่าเห็นขาทำไง
อ๋อทำบ่อยนะ
ทำบ่อยมากพอ เห็นอาหารแล้วได้ออกไปข้างนอก จะทำเหมือนนั่น แต่อาหารที่ตัวเองชอบ แล้วก็
นี่ว้าย โอ้ยขอโทษแม่ขอโทษ น้ำเย็น น้องเมฆป้อนน้องดิ
กินอย่างอร่อยอร่อย
กินอย่างอร่อยอร่อยนะ เริ่มไม่ทันใจละ เดี๋ยวแม่เอากระบะให้หนูว้าวนี่กระบะ มาอาหารมา อาหารมาเทหน่อยสิ หิวแหละดูออก อันนี้ขนมลูกขนมเอาใส่ไว้ใส่ถุงไว้ก่อนเอาไว้สอนน้องเราอันนี้อาหารมัน
มีอาหารใหญ่เลย
น้องหิวน้องหิวอ่ะ
ให้น้องแค่หนึ่งชิ้นก็พอ ให้น้องสองชิ้นก็พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว เนี่ยเราเก็บไว้ นะ น้องชอบขนมมากกว่าเนี่ยอ่ะหนูกินข้าวหนูอะลูก
หัดกินข้าวบ้างอย่ามัวแต่กินขนมสิ ไม่งั้นเองจะอ้วนเหมือนพี่แหละ
มัวแต่กินขนมไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวอ้วนเหมือนพี่ พี่เมฆอ้วนแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
เพราะอะไร เพราะอะไรถึงอ้วน
<laughs> เพราะอะไรถึงอ้วนบอกสิ
เพราะพี่เมฆไม่ยอมกินข้าวแต่พี่เมฆกินแต่ขนม
ใช่ไหม
ใช่ เราแถมอ้วนอีกเลยเราต้องควบคุมตลอดเพื่อจะหาความอ้วน ที่คุณไม่ได้ ไม่เยอะ
ครับ
เอาน้อยจัง
แล้วถุงขนมน้องมาป้าจะเก็บถุงขนมน้องไว้ละ เดี๋ยว
เดินมาแล้วนะเดินมา
อ๋อมานี่ค่ะมาค่ะ คลิปฝึกวันนี้นะคะอาจจะไม่ได้อะไรสักเท่าไหร่เพราะว่าอากาศร้อนมากวันนี้ เอาไว้ว่ารอบหน้าเดี๋ยวมาฝึกน้องใหม่เนาะเพราะว่าวันนี้น้องไม่ค่อยมีสมาธิเลย วันนี้ว่าจะพาไปเที่ยวคาเฟ่ก็แบบน้องนอนค่ะนอนทั้งวัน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  เพราะว่าร้อน ใช่ไหม กล้าพาไปเที่ยวข้างนอกเลยโอ้ดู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  หยอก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 วันหยอกหยอกหยอกเนี่ยมากินอาหารหนูก่อนมาเร็วเร็วเร็ว อาหารยังต้องเปลี่ยนยี่ห้อให้เรื่อยๆเลยอะ <laughs> เบื่อ ขี้เบื่อแต่กินจุเอ้านี่นี่ เอ้า ไม่กินแล้วแม่ไม่กินแล้วแม่เบื่อแม่ เบื่อแม่ อยากเล่นแล้วแม่เล่นแม่ได้ไหมกัดแม่แง้มแม่ดู ดู โอ้ยหนู นอนกินเป็นหมูเลย เดี๋ยว ดูนางพยายามจะนอนกินให้ได้ ใช่ไหมคะ วันนี้ก็เลยไม่ได้คลิปฝึกที่แบบว่า จริงจังเลยเนาะเราอ่ะเพราะว่าอากาศร้อนเนี่ยมันเพิ่งเย็นช่วงเย็นนี่เอง กลางวันร้อนมาก ร้อนทั้งวันเลย ตัวอะไร ต้องตามมาถ่ายคลิปให้พี่ๆดูที่นอกบ้านอะตัวอะไรชอบเฝ้าหน้าบ้าน ฮะ ตัวอะไรชอบเฝ้าหน้าบ้านคะ ตัวขามค่ะ
ตัวขามเนี่ยแหละครับ
ตัวขาม
ตัวขามนี่แหละตัวดีเลย พี่ขามของเราเอง
ดูดิ ถ้ากินก็กินเอากินเอาเลยนะ เวลากิน
แซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บหลายแซ่บหลายอะอะไรไหม
ติดคอแม่ติดคอขอน้ำ
ขอน้ำอะนี่น้ำ เสิร์ฟคุณชายหน่อย ชายขาม ว้าว นั่นไง นั่นไง
มันร้อนอ่ะ
มันร้อน
ขอเท้าสุกนิดนึง
ขอแช่เท้าหน่อยนะ
นิดนึงก็ยังดี
ถ้าเธอทุกข์ใจให้เอาเท้าจุ่มน้ำใช่ไหมลูก
เพลงอะไรของแม่เนี่ย
เพลงอะไรไม่รู้อ่ะ
ค่ะไม่เห็นจะรู้จักเลย
<laughs>
แม่นี่ไม่วัยรุ่นเลย
ไม่วัยรุ่นแล้วลูก
ขามขอเพลงแง้นๆได้ไหม
เงี้ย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 เดี๋ยวพาเล่น TikTok ดีกว่า เดี๋ยวแม่พาเล่น TikTok เอาไหมเนี่ยมาถ่าย TikTok เล่นเล่นกันดีกว่าเราเอาไหมเอาไหมนี่เล่น TikTok ดีกว่า เพลงอะไรอะเงี้ยเงี้ยมา ฮะเงี้ยเงี้ยเพลงอะไรอะเดี๋ยวก่อน เงี้ยเงี้ยเพลงอะไรอะ ดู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  อ่ะนี่น้ำเย็นเย็น เสิร์ฟน้ำกันหน่อย โอ้ยอ้วนเอ้ยอ้วนเอ้ย
พี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ขามด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของขาม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ